Vios Channel สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vios Channel Vios Channel ครับ ก็วันนี้มาชมบรรยากาศ บริเวณ ร้าน ข้างถนนฟุตบาทนะฮะ ก็ บริเวณนี้ก็จะเป็นร้าน นะฮะ ร้านโจ๊กข้าวเปียกนะฮะแกงเส้นนะฮะโจ๊กข้าวเปียกแกงเส้น นะฮะ ก็จะมีโจ๊กข้าวเปียกแกงเส้นมาม่าไข่กระทะขนมปัง กาแฟร้อนนะฮะ โอเวตินนะนี่ฮะเบอร์โทรได้ ชื่อร้านนี้ โจ๊กแม่ตะวันแดงนะฮะเจ้าเก่านะฮะแถวตะวันแดงนะฮะน่าจะอยู่ข้างๆตะวันแดง นะฮะ บริเวณร้านนะฮะก็ ขอคุณแม่อนุญาตถ่ายเลยนะครับ ขอแม่ขออนุญาตถ่ายเลยนะครับ ก็ตอนนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นแกงเส้นนะฮะเขาเรียกแกงข้าวเปียกเส้นใช่ไหมฮะคุณแม่ข้าวเปียกเส้น ข้าวเปียกเส้นนะฮะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะข้าวเปียกเส้นเป็นเส้นๆนะฮะเหมือนเป็นข้าวเปียก
เส้นขาว
เส้นขาวๆนะฮะใช่ไหมคุณแม่ ใช้เวลาทำนานไหมครับ ใช้เวลาทำนานไหมครับ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวนะครับมีเส้นนะฮะ เนี่ย ผมกินตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เรียน ผมเรียนตั้งแต่ผมเรียนเทศบาล3นะ ตั้งแต่นั้นกินตั้งแต่เด็กๆเลยฮะ เนี่ย อันนี้จะเป็นแกงเส้นนะคุณ แม่แกงเส้นนะ แกงเส้นเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะแกงเส้น มีลูกชิ้นมี เลือดใช่ไหมฮะแล้วมีเส้นนะ ลักษณะนี้ครับก็ให้ FC เข้ามารับชมนะฮะ คิดถึงบ้านนะฮะใช่ไหมครับคนต่างประเทศ มากคนต่างประเทศจะดูช่องผม ก็มีถ้วยสะอาดนะฮะถ้วยชามนะฮะเรียงเป็นอย่างดีเลยมีเครื่องปรุงนะฮะถั่วงอก หัวหอมแล้วก็ตะเกียบ กระเทียมเจียวแล้วก็ โครงไก่นะฮะ อันนี้จะเป็นอะไรคุณแม่
โจ๊ก
อันนี้จะเป็นโจ๊กใช่ไหมฮะอ๋อเป็นโจ๊กนะฮะใครอยาก เลือกกินโจ๊กก็ได้นะฮะโจ๊กหมูใช่ไหมครับคุณแม่โจ๊กหมูเนาะ เวลาปิดร้านเปิดร้านกี่โมงครับ
เปิด5 โมงปิดตี 2 5โมงเย็น
โอ้โหนะฮะ โอ้5 โมงปิดตี 2เลยนะฮะรอบดึกนะฮะ
เออรอบดึกแต่ว่าบาร์ไม่มี
ใครที่ ชอบ
เขางดขายเหล้ามันก็เลยเงียบ
อ๋อ ใช่ช่วงอย่างนี้เนาะ เศรษฐกิจอย่างนี้แล้วก็ช่วงโควิด นะ
โควิดก็เลยเงียบ
จะเงียบนะส่วนมากจะ
ธรรมดาเท่านี้ก็จะหมดแล้ว
ครับ จะหมดแล้วนะฮะ เพราะจะมี ตามร้าน เที่ยวกลางคืนพวกอะไรเงี้ย เที่ยวกลางคืนก็ตะวันแดงก็อยู่แถวนี้ตะวันแดงนะ
แต่ก่อนก็อยู่ใกล้ๆตะวันแดง
อ๋อแต่ก่อนอยู่ใกล้ตะวันแดงซอยสัมพันธ์นะ
ไม่ถึงอยู่ตรงนี้ไง ทางเข้าเซ็นทรัล
อ๋อทางเข้าเซ็นทรัลเลยตรงข้ามเลยนะฮะ ตรงสะพานเลย
ซอยสัมพันธ์ต้องข้ามสะพานไป
ข้ามสะพานเลยนะครับผม นะฮะ วันหนึ่งนี่ขายได้วันเท่าไหร่ครับช่วง
โอ้
นี้
ยช่วงนี้เงียบได้เงินพันลูกเอ้ย
อ๋อนะฮะเงียบนะฮะ กว่าจะได้เงินพันนะฮะ
ก็จะได้เงินพัน
ครับ
ทีละถ้วยสองถ้วยอยู่นี่ทำนิดเดียว
ทำนิดเดียวนะฮะทำปริมาณเฉพาะพอเรากะปริมาณได้นะครับผมปริมาณได้ว่าลูกค้ามีเท่าไหร่เท่าไหร่ถ้ามีลูกค้าเยอะก็ทำเยอะนะฮะ
เออ
ลูกค้าเยอะก็ทำเยอะ
ถ้าร้านเหล้าเปิดก็ขายเต็มหม้อนี่
โอ้ถ้ามีพวกร้าน ผับนะร้านบาร์อะไรเงี้ยร้านเหล้าร้านอะไรตะวันแดงเปิด
เออมันบ่มี
ก็จะทำเยอะนะฮะลูกค้าจะมากินเรื่อยๆนะฮะ แต่ช่วงนี้มันจะเงียบนะฮะช่วงโควิด 2019 นะฮะช่วงนี้เขาก็ไม่ค่อยออกมาจากบ้านกันนะไม่ค่อยมี จัดกิจกรรมนะครับ นะก็บริเวณ
เขาบอกเขาบอกออกเลยแหละ
นะครับผม ก็มีนี่เห็นอันนี้อยู่ นี่
ขนมปัง
ขนมปัง ปิ้งใช่ไหมฮะ เขาเรียกขนมปังปิ้ง
อยู่นี่อบอยู่นี่อบเอา
อบเอา
เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยปิ้งแล้วเขาใช้ถ่านแล้วใช้เตาอบ
อ๋อ ใช้เตาอบนะครับผม เรียกชื่อยังไงครับขนมปังปิ้งหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกอะไรครับขนม
ข้าวจี
ข้าวจี่แล้วฮะอ๋อครับผมมีไส้ด้วยนะ มีไส้หมูไส้
มีกุนเชียงหมูยอหมูสับหมูหยอง
กุนเชียงหมูยอหมูสับ นี่อันนี้อร่อยอร่อย อร่อยครับกินกับกาแฟ อร่อยนี่ก็มีเมนูร้านคุณป้านะครับคุณแม่นะนี่ หันไม่เจอ ผมก็สั่งไปถ้วยหนึ่งฮะกับข้าวเปียกนะฮะเส้นแล้วก็แกงเส้นเขาเรียกแกงเส้นเนาะ แม่ตะวันนะฮะ ก็ค่ำคืนนี้ก็ อันนี้จะเป็นน้ำกินนะฮะน้ำกินก็ คุณลุงก็ช่วยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรนะครับผม ก็สะอาดนะฮะสะอาดสะอ้านบรรยากาศตอนนี้เงียบเหงา นะฮะสี่แยก เวียนนี้นะฮะ ก็แวะมากิน ร้อนๆฮะร้อนๆก็พาไปชมด้านในโอ้มากนะครับคุณแม่นะครับ
จ้าจ้า
นี่ก็พาไปชมนะฮะ นี่ฮะผมก็สั่งกินตรงนี้ ถ้วยหนึ่งแกงเส้นข้าวเปียกนะครับ เครื่องปรุงนะครับมีเครื่องปรุง น้ำปลา ไม่เห็น แล้วมีน้ำปลานะฮะแล้วก็มีพริกเผา พริกแห้ง น้ำส้มนะฮะน้ำตาล
เอามาแล้วไม่ใช่
พริกไทยนะฮะ
เนี่ย
ถ้าเป็นแบบนี้เนาะ
เนี่ย
ไข่กระทะโอ้มีไข่กระทะด้วย
แต่
เนี่ย
เป็น 200
ราคากันเองฮะราคากันเอง
นะคะ ไม่ ไม่ ไม่ต้อง
นี่
หักเขาถ้าไม่งั้นไม่ต้องใช้
โจ๊ก นี่ไข่กระทะ30กาแฟ
เป็นรายได้เขาเป็น
ไข่ลวกก็มี
ไม่ต้อง
นะ
เลี้ยงข้าวเขาทุกวัน
ครบเซตเลย นะฮะไข่กระทะก็อร่อยนะฮะ เนี่ย โอ้โหที่ผมกินนะยังกินไม่หมดเลย น้ำ
เหลือได้เหลือที่200
นะ
กูเติมกล่องที่
ก็บรรยากาศก็น่านั่งนะฮะ บรรยากาศก็น่านั่ง
3
นี่ก็มากิน ด้วยกันนะฮะผม ก็ถ้าใครแวะมานะฮะก็แวะมากินได้นะฮะนี่ร้านแม่ เจ้าเก่านะฮะตะวันแดง นะฮะ เมนูร้าน นะฮะ น่าอร่อยครับยิ่งมี ตีนไก่หรือน่องไก่ฮะอร่อยครับผมนะ ผมไม่ได้สั่ง ขนมปังนะขนมปังปิ้งนะ ไข่กระทะเนี่ย ก็ ยังไม่ค่อยหิวนะถ้าเดี๋ยวตอนเช้าต้องสั่งไข่กระทะนะกาแฟ ร้อนๆนะครับผม คลิปนี้ผมขอลงเพียงแค่นี้นะฮะคลิปนี้ขอลงเพียงแค่นี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ได้นะฮะ Vios Channel Vios Channel นะฮะ Vios Channel นะครับขอบคุณมากครับ FC ทุกท่านที่มีพระคุณนะมีน้ำใจเข้ามารับชมคลิป Vios Channel นะครับสวัสดีครับ ดูอีกที
แต่ว่าก่อนที่เราจะได้ก็เติมเงินแล้วก็ไป
ดีครับ